สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบียร์ก็ นำเสนอหนังสือ มาร์เก็ตติ้งลิงกลับหัว นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะมาสรุปคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับหนังสือเอ่อตามตัวเลยนะคะ ก็คือตรงตัวเลย Marketing ก็คือเกี่ยวกับการตลาด แต่ว่าคิดแบบกลับหัวค่ะ คิดแบบกลับหัวยังไง เคยได้ยินเอ่อคำว่า จงกลัวในวันที่คนอื่นโลภ แล้วก็จงโลภในวันที่คนอื่นกลัวไหมคะ มันจะเป็นคำประมาณเนี้ย เบียร์ไม่รู้เบียร์พูดถูกหรือเปล่าค่ะ อันนี้คือเบียร์สรุปให้ฟัง เบียร์อยากบอกว่าคำเนี้ยมันมีพลังมากเลยนะ แล้วมันเป็นคำคำหนึ่งที่ เหมาะสำหรับคนที่ลงทุน เหมาะกับพวกร้านค้าหรืออะไรต่างๆนะคะ อันเนี้ย ไม่ใช่เบียร์อ่านแล้วเบียร์มาสรุปให้ฟังนะ แต่เบียร์ อ่านแล้วเบียร์ก็นำไปปฏิบัติ แล้วเบียร์ก็นำมาพูดให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบียร์ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเบียร์ ขายมาลัยหรือขายสังฆทานที่บ้านเป็นอาชีพหลักนะคะ เป็นอาชีพของครอบครัว ธุรกิจครอบครัว ค่ะ เริ่มต้นด้วยจากการปีเนี้ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นปีที่มีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือระบาดเนาะ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจทรุดโทรมลง แล้วก็คนน่ะตกงานเยอะ ทำให้ทุกคนเนี่ยมองภาพรวมว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยมันแย่ แล้วมันเป็นแบบเศรษฐกิจมันไม่ดี ถูกต้องไหมคะ แล้วในรอบๆตัวเบียร์นะคะ ก็จะมีร้านขายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหลายๆร้านอะไรประมาณเนี้ย ก็คือมีหลายร้านอะไรเงี้ย อยู่ในละแวกเดียวกัน แต่ร้านเบียร์น่ะเป็นร้านใหญ่ ซึ่งทีเนี้ยเบียร์ก็เลยคุยกับแม่นะว่า แม่ อะไรเงี้ย ลงทุนนะ ปีเนี้ยเราต้องลงทุน เราจะต้องลงของ เอาลงของมาขาย ก็เลยพูดแม่ พูดกับแม่ว่า เชื่อไหมปีเนี้ยคนอื่นอ่ะ เขาไม่กล้าลงของหรอก เขากลัว เราอ่ะจงโลภในวันที่แบบเขากลัว แล้วเราจงกลัวในวันที่เขาโลภอะไรเงี้ย เดี๋ยวอยากจะ แบบขยายความคำคำนี้ให้ฟังนะคะ ก็คือช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี แล้วเราเนี่ยก็ได้ลงของก็คือลงทุนไป เพราะว่าเราดูแล้วเราสังเกตแล้วนะ เราต้องขับรถดูด้วยนะว่าร้านอื่นอ่ะเขาลงของหรือเปล่า ทีเนี้ยเราก็เลยขับรถดู ก็คือขับรถผ่านแล้วก็สังเกตสังเกตสังเกต ทุกๆร้านแต่ละร้านเนี่ยเขาไม่ได้มีการลงของแต่อย่างใด ก็คือไม่ได้ลงทุนไม่ได้ลงของก็คือขายของ เอ่อ ขายเทียนอะที่เหลือไว้หรือสต็อกไว้ปีที่แล้วนะคะ เบียร์ก็ลงทุนไปกี่บาทนั่นแหละจำไม่ได้แต่ก็เยอะอยู่ ทีเนี้ยก็เลยลงทุนไป ปุ๊บทีเนี้ยก็คือลงทุนแค่ร้านเดียวนะในละแวกที่เบียร์ขายก็คือลงทุนไปแค่ร้านเดียวก็คือลงของไว้แค่ร้านเดียวไม่ว่าจะเป็นสังฆทานเป็นพุ่มเอยเทียนพรรษาเอยอะไรเงี้ยก็ลงทุนไปถูกต้องไหมคะแล้วทีเนี้ยวันเทศกาลพรรษาปุ๊บ สังเกตว่าร้านเบียร์เนี่ยก็คือขายดีแล้วก็ลูกค้าเนี่ยแวะมาที่ร้านเบียร์ร้านเดียวเพราะว่าร้านอื่นอ่ะไม่มีของขายสองพวงมาลัยเบียร์ขายของสดเลยนะก็คือพวงมาลัยกล้วยไม้ร้านอื่นเขาก็ไม่ขายเหมือนกันซึ่งร้านเบียร์เนี่ยก็คือลงของไว้เยอะ เพราะว่ารู้ว่าของช่วงเทศกาลพรรษาเนี่ยจะแพงมากคนอ่ะไม่กล้าลงทุนทีเนี้ยก็เลยได้ลงทุนลงไปใช่ไหมก็ feedback ก็คือขายของอะที่ลงทุนไปเนี่ยก็คือขายเกือบหมดนะคะแล้วก็ยอดขายเนี่ยก็เกือบเท่าปีที่แล้วเหมือนกันแต่ก็มียอดตกบ้างแต่ว่าเราอะก็ขายได้ถ้าสมมติว่าเราอะไม่ได้ลงของเหมือนกับร้านอื่นอะ เราจะขายได้หรือเปล่าแล้วเราจะมีของขายไหมแล้วถ้าสมมุติว่าเราอะไม่ได้ลงของภายในปีนี้หรือเราไม่ได้ลงทุน เอ่อขายของปีนี้ปีหน้าลูกค้าไม่กลับมาหาเรานะคะเพราะว่าเขามาร้านเราแล้วเราไม่มีของให้เขาไม่มีของที่แบบ เขาต้องการอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าเราเป็นร้านใหญ่ถูกต้องไหมคะ อ่าแล้วก็ เราจงกลัวในวันที่คนอื่นโลภอันนี้คือเรื่องจริงอ่ายกตัวอย่าง ร้านเบียร์เลยก็คือเทศกาลวันลอยกระทงจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าและในละแวกเบียร์เลยนะคะก็คือ ซื้อของหรือตัดต้นกล้วยใบตงใบตองทำกระทงหมดเลยเทศกาลวันลอยกระทงอะค่ะ แล้วร้านเบียร์เนี่ยปกติจะทำกระทงขายทุกปีเชื่อไหมปีนั้นอะร้านเบียร์ไม่ทำกระทงขายเลย ก็คือเป็นปีที่ไม่มีกระทงเหลือหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขาดทุนนะ เพราะว่าร้านเบียร์เป็นร้านใหญ่ถูกต้องไหมแล้วร้านเขาเป็นร้านเล็กเขาก็มาซื้ออุปกรณ์ร้านเบียร์แต่ว่าร้านเบียร์ไม่ได้ทำกระทงขายเลยสรุปว่าร้านเล็กร้านนั้นอะที่ เขาแบบพร้อมใจทำกระทงขาย ปุ๊บก็คือเหลือเหลือแทบทุกร้านแล้วต้องแบบว่าตอนแรกก็ขายกระทงละแปดสิบเริ่มดึกและ หกสิบห้าสิบเราต้องขายเร่แบบขาดทุนแล้วอะสุดท้ายเหลือหน้าร้านประมาณสิบกระทงแล้วก็ต้องมาแบบ ลอยเองอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ต้องเป็นขยะบนแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าคำคำนี้นะคะ มัน มันใช้ได้จริงแล้วมันใช้ได้จริงจริงๆเลยแหละเราแบบ ควรนำไปใช้แล้วก็ปรับไปใช้ในธุรกิจของตัวเองหรือลงทุนหรืออะไรก็ตาม ก็ บางครั้ง ทุกคนนะคะแบบว่าเอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีเลยใช่ค่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีแต่สิ่งหนึ่งอะที่นักลงทุนที่ควรมีก็คือวิสัยทัศน์แล้วเราต้องคิดให้เป็นแก้ไขเฉพาะหน้าให้เป็นเพื่ออยู่ให้ได้แล้วเราจะต้องคิดวิธีทางตลอดนะคะว่าเราจะทำยังไงให้ร้านเราอยู่ได้ไม่ใช่เรามาโทษเศรษฐกิจมันไม่ดีใช่ค่ะทุกครั้งเศรษเศรษฐกิจไม่ดีมันจะมีนักลงทุนบางคนนะคะใช้วิกฤตก็คือเศรษฐกิจเนี่ยใช้วิกฤตเนี่ยสามารถสร้างตัวจากเศรษฐกิจไม่ดีได้ เคยเจอไหมคะ คือถ้าเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะ เราจะเคยเจอคนประเภทหนึ่งที่แบบว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลย แต่เขาใช้วิกฤตเนี่ย สามารถทำให้ธุรกิจเขาโตได้ สามารถที่แบบว่าเป็นนักลงทุนที่ยิ่งใหญ่ได้ ที่เบียร์มาพูดวันนี้เบียร์ไม่ได้เป็นคนที่นักลงทุนยิ่งใหญ่หรืออะไร แต่เบียร์พูดถึงแบบว่าร้านเบียร์เอง แล้วก็อ่านหนังสือปุ๊บ แล้วเบียร์ก็นำไปปรับใช้เอง ก็อยากฝากทุกคนนะคะ หนังสือเล่มนี้ Marketing ลิงกลับหัว แต่ว่าหนังสือมันนานแล้ว นานมากจริงๆ เบียร์เป็นคนที่ชอบซื้อหนังสือ ชอบอ่านหนังสือ ก็เลยแบบว่า ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปหรืออะไร แบบไม่ค่อยได้สนใจกับ YouTube แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่า YouTube เนี่ย มันสามารถอัพคลิปลงได้ ก็เลยเริ่มหันมาทำคลิปเกี่ยวกับรีวิวหนังสือ หรือข้อแบบว่าพูดถึงแนวคิดของการอ่านหนังสือแต่ละเล่มนะคะ เล่มนี้ก็ทำให้เบียร์รู้สึกว่าเป็นเล่มเล่มหนึ่งที่ทำให้เอ่อการลงทุนในครั้งนี้มันสามารถทำให้เรามีกำไรได้ แล้วก็มียอดขายได้ แล้วเราก็ไม่ได้ยอดตกหรือแบบยอดก็ไม่ได้แย่ แบบกว่าปีก่อนที่ผ่านมาก็คือยอดดีขึ้นนะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้มันเก่ามากจริงดูจากขอบสิ สนิมละอะให้ดูชัดๆอีกทีนะคะ Marketing ลิงกลับหัว ตอนนั้นซื้อเล่มละ สองร้อยสิบ บาทของรวิศ หาญอุตสาหะนะคะ อ๋อ ของ Workpoint สำนักพิมพ์ด้วยค่ะ ก็งงนะ แล้วจะเอาให้ดูนะ ก็คืออันเนี้ยเนื้อหา คือเขาทำมาดีมากเลยค่ะ มันทำให้คนที่ เบียร์เป็นคนคนหนึ่งที่อ่านหนังสือแบบว่าพื้นหลังเรียบๆไม่ค่อยได้ ต้องมีรูปภาพประกอบตลอดเวลา มันแล้วแต่คนนะคะ บางคนก็ชอบอ่านหนังสือแบบยาวๆปื๊ดๆ ไม่มีแบบรูปภาพไม่มีสีสันเลย แต่ว่ามันไม่ใช่กับเบียร์ เบียร์จะต้องมีสีสันตลอดเวลา ก็คือจะต้องแบบเป็นหนังสือทั้งหน้าปกต้องน่าอ่าน และข้างในก็ต้องน่าอ่านด้วย แล้วเนื้อหามันก็จะต้องน่าอ่าน แล้วในแต่ละหน้านะคะ ผ่านแบบไปทีละบทอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบว่าคำคมของคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วในเรื่องเนี้ยเท่าที่เบียร์อ่านมามันเป็นของนักธุรกิจ นักธุรกิจหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เขาได้ทำอะไรสักอย่างน่ะ เราจำไม่ได้แล้วนะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง คือเขาล้มเหลวกับการทำสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ประมาณพันกว่า พันกว่าครั้ง ก็เกือบ สองพัน ครั้งได้ แต่เขามีแฟนหรือมีคนที่แบบว่าให้กำลังใจเขาไงคะ เขาก็เลยแบบว่า เออ แฟนเขาก็เลยบอกว่า คุณ คุณสามารถทำได้นะ อะไรเงี้ย จนแบบเขาทำมาจนถึงแบบว่า สมมติว่าเป็นครั้ง ครั้งเนี้ย สมมติว่าครั้งที่ เก้าสิบเก้า ของเรานะ สมมตินะ ครั้งที่ เก้าสิบเก้า เราแบบล้มเหลวแบบล้มเหลวแบบสุดๆเลยนะ กับการลงมือทำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ ล้มเหลวแบบล้มเหลวมาก ท้อ ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เชื่อไหม ครั้งที่หนึ่งร้อย มันอาจจะเป็น ครั้งหนึ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จเลยก็ได้ค่ะ ก็มันจะมีนักลงทุนจริงๆ นักประดิษฐ์คนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ที่เขาทำครั้งที่หนึ่งร้อยแล้วเขาก็ทำประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ สามารถนำไปจำหน่ายได้ อยู่ที่เกี่ยวกับโรงจอดรถนี่แหละ คือเรางงอะตรงที่ว่าทำไมนักธุรกิจหรืออะไรก็ตาม มักจะเริ่มการทำธุรกิจจากโรงจอดรถหลายๆบริษัทเลยนะคะ ที่เริ่มจากโรงจอดรถอะไรเงี้ย ถ้าไปอ่านมาคร่าวๆนะ ก็ชอบอ่านนะ เราเป็นคนหนึ่งที่ใฝ่ฝันว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วมัน success หรือทำอะไรแล้วมันจะต้องประสบความสำเร็จ ซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่เบียร์จะต้องทำให้มันประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องเรียนค่ะ เราจะต้องแยกให้ออกนะคะว่าตอนนี้เรามีหน้าที่อะไร บทบาทที่จะทำอะไร ตอนนี้เบียร์มีหน้าที่ที่เรียน เบียร์ก็เรียน เรียนไม่ให้มันติด F ไม่ให้มันได้ดี หรือเรียนให้มันแบบว่า ไม่ได้เรียนแบบว่าเอาคนเอาตัวเราไปเทียบกับคนอื่นนะคะ เรียนแล้วประสบความสำเร็จในตัวเบียร์ก็คือ เบียร์ตั้งเป้าหมายว่า ขอให้เทอมเนี้ยเกรดเฉลี่ยมากกว่าสามอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเบียร์ก็จะอ่ะเบียร์ตั้งเป้าแหละ เบียร์ก็จะต้องทำให้ได้ มันมากกว่าสามอะไรเงี้ย มันก็ได้นะ ก็ได้ สามจุดสองห้า อะไรเงี้ย มันก็ได้ แล้วทีเนี้ยเบียร์ก็ตั้งเป้าไว้อีกว่า เทอมเนี้ยฉันจะต้องได้มากกว่าเทอมที่แล้ว แต่ว่าเทอมนี้มันก็ได้มากกว่าเทอมที่แล้วจริงๆ ก็คือได้เกรด สามจุดห้า เกรดเฉลี่ยออกมาก็ สามจุดสามแปด มันก็ได้มากกว่าเทอมที่แล้วจริงๆ ค่ะ สำหรับที่เบียร์พูดพูดมาไม่ได้โอ้อวดตัวเองแต่อย่างใดนะคะ สิ่งที่เบียร์พูดไปก็คือชีวิตคนเรามันจะต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายของเราไม่จำเป็นต้องใหญ่เหมือนของคนอื่น แต่เป้าหมายของเราคือเป็นเป้าหมายที่เราสามารถทำได้หรือเป็นเป้าหมาย เราเคยไปดูคลิปนึงนะเขาบอก หนึ่งมันจะมีสองเป้าหมายนะ เป้าหมายที่แบบว่าเราทำได้กับสองเป้าหมายไปถึงดวงจันทร์ ดวงจันทร์คือเป็นเป้าหมายสูงสุดหรือความหวังสูงสุดของเรา ถ้าให้พูดตอนนี้เป็นความหวังสูงสุดของเบียร์ก็คือเบียร์อยากเปิดบริษัทเนาะ บริษัทเกี่ยวกับโลจิสติกส์ เพราะว่าเราเรียนในเรื่องโลจิสติกส์ แต่ว่าอนาคตมันก็เป็นอีกแบบนึง ซึ่งตอนนี้เราก็มีหน้าที่เรียน เรียนเพื่อเก็บเกี่ยวความรู้ เรียนจบมาก็จะไปหางานทำ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะไปหมด ชีวิตเราก็ยังเด็กเนาะ เราก็ยังจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อ่านหนังสือศึกษานู่นนี่นั่นไปเรื่อย ไปเรื่อยๆ แล้วก็หาคอร์สออนไลน์เรียนไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สภาษาอังกฤษเอ่ย เกี่ยวกับโลจิสติกเอ่ย หรือจะเป็นคอร์ส บางครั้งก็เป็นคอร์สที่แบบว่า ไม่ได้มีแบบมีความแบบเกี่ยวกับตัวเอง หรือเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบนะ คือเราลองทำดูมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง อย่างเช่นการเล่น TikTok เนี่ย เบียร์ก็เล่น TikTok นะ ซึ่งการเล่น TikTok ของเบียร์เนี่ย มัน มีความท้าทายอย่างหนึ่งเบียร์เป็นคนเต้นไม่เป็นค่ะ ด้วยความที่เราเต้นไม่เป็นใช่ไหมเราก็ฝึกเต้นไปเต้นมา ก็เต้นไม่ได้เหมือนเดิมแหละ <laughs> แต่ก็มันเหมือนกับแล้วว่าเราออกกำลังกายไปในตัว คือเราก็นั่งดูคลิป นั่งไปนั่งมา เอ๊ะเราจะนั่งทำไม แล้วก็ลุกขึ้นเต้นเหมือนการออกกำลังกายไปเลย มันก็ เออ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ มากกว่าที่ผ่านมา ทุกวันนี้เบียร์ก็ ไม่ค่อยเริ่ม เริ่มไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ก็จะเริ่มกลับมาอ่านหนังสือ ความสิ่งที่เบียร์อยากได้มากที่สุดก็คือตอนเนี้ยอยากมีห้องนอน เป็นห้องนอนนั่นแหละ แต่ว่าต้องมีชั้นวางหนังสือเยอะๆอะไรเงี้ย ก็จะพยายามซื้อเก็บหนังสือ เคยบ้าครั้งหนึ่งก็คือแบบว่า ซื้อหนังสือทีหนึ่งเกือบหมด สามพัน ซึ่งตอนเนี้ยหนังสือสามารถดูเป็นแบบ อีบุ๊กได้แล้วใช่ไหม แต่เบียร์ก็ยังแบบชอบซื้อเป็นเล่มเหมือนเดิม มันเหมือนต้องเก็บสะสมเหรอ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลมั้ง พอละ เริ่มพูดนอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวเบียร์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมประโยคที่เบียร์พูดนะคะ จงโลภในตอนที่คนอื่นกลัว จงกลัวในตอนที่คนอื่นโลภ แล้วเราจะต้องมีวิสัยทัศน์นี้นะคะ แล้วเราก็ต้องเป็นช่างสังเกตด้วยว่าคนอื่นเนี่ยเขาโลภหรือเขากลัว เราจะต้องรู้ด้วยนะว่าคนอื่นเขากลัวหรือเขาโลภ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการลงทุนง่ายขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ